สำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่โดยนางสาวมลิสาถือศิลป์รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอหนองไผ่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานางสาวมลิสาถือศิลป์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอหนองไผ่ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดความร้อนจากดาวเทียมระบบโมดีสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งจุดในพื้นที่การเกษตรหมู่ที่สองบ้านไซระทองตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์รวมกับนางสาวภัสดาคำสุนทรปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังโบดนายพิชาติศรีรพรมจอจานพอพานงองูป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนางสาวอรอุมาสินประเสริฐกำนันตำบลวังโบสและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านไซระทองจากการตรวจสอบพื้นที่ไม่พบการเผาในพื้นที่การเกษตรและตามพิกัดรายงานจุดความร้อนดาวเทียมระบบโมดิสข้อมูลข่าวสำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่น้องไม้ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐ ทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน